เดียวหนูอันนี้ฮะ
สบายดีสบายดีพี่น้องป้องปายมื้อนี้ก็ไปหาเห็ดมาจ้าพี่น้องจ้านี่จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้เห็ดปวกจ้าพี่น้องมาเด้อเห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ มาซอยกันเด้อพี่จ้าพี่น้องมาซอยกันขูดเห็ดเห็ดเห็ดปวกหรือว่าเห็ดโคนภาษาไทยเอิ้นเห็ดโคน ภาษาลาวเอิ้นเห็ดปวกพี่น้องจ้า นี่จ้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งทางพุ่นอีกจ้า
บ่มีแลนนี่กล้องนะแม่
สบายดีเอ้ย นี่จ้าเห็ดปวก
นี่
อันรู้สึกจั่งใดมานั่งขูดเห็ดนี
ได้กว่า จะเยอะกว่าไง
่ เอื้อยไปหาทางใดมาน้อ
เด้อจ้าเด้อจ้าเนี่ย
นี่จ้าเบิ่งเด้อเอื้อยเอื้อยข้อยเด้อนี่ฮะ
ร้านสาว นี่ก็ร้านสาวจ้า
เจมีพี่น้องจ้าก่อนอื่นพี่น้องไปเบิ่งเห็ดเมืองหอนก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในเด้อจ้า
โน่นโน่นแล้วก็เห็ดเหมือนกันค่ะแบมแบมมานี่หน่อยมาเร็ว
พี่น้อง เสียงดังดังสาวอันนี้
แบมแบมมานี่เร็วมานี่เร็วฝนตกฝนตก
อือ ทักเป็นลูกไผดอกเสียงดังนี่มาเสียงดังเลย ลูกหลานผู้ใด
แม่ลงมาเอาหลานเจ้า
นี่จ้าพี่น้องจ้าเห็ดปวกจ้าพี่น้องเห็ดปวกอันนี้เห็ดปวกก็มีแต่เห็ดบานๆฟังนี่ฟังเด็กน้อยสองคนก็เห็ดปวกจูมพี่น้องภาษาไทยเอิ้นเห็ดโคนจ้าพี่น้องเห็ดโคนภาษาลาวเอิ้นเห็ดปวกจ้าพี่น้องจ้า
เฮ็ดเอาเลย
อย่าลืมนะจ้าพี่น้อง อันพี่น้อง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 ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่อง YouTube หน่อยเด้อพี่น้องฝากกับไปอยู่อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ระวังหลานชายเหยียบเห็ดเด้อค่ะ
อันนี้เห็ดปวกเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ด
สิพาพี่น้องไปเบิ่งอันเห็ดจุ่ม
เร็วเร็วเห็ดเห็ดเธอนี่แหละ
อย่าเสียงดัง
สองกิโล
อย่าเสียงดังอย่าพากันเสียงดัง
น้องลินเฮ็ดอ่ะ
น้องเล่นเห็ดก็อย่าน้องลูก
สี่ร้อยบาทจ้า
ให้น้องเล่นอย่ามันลูก ขูดไปลูกขูดไป
หักแล้ว
ปล่อยน้องเล่นไปลูกเห็ดมันหลายอยู่ปล่อยน้องเล่นโลดลูก อันนี้เห็ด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 พี่น้องเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดดอกจุ่มจุ่มเนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็ดดอกจุ่มจุ่ม
ไปหาบืนไปหาอีกเนาะ
สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง พบกับข้าพเจ้าบ่าวสมมาตรตอนแลงพี่น้องมื้อนี้
ที่มันแค่นี้
มาเบิ่งพี่น้องเพิ่น พากันนั่งล้างเห็ดพี่น้อง พากันนั่งล้างเห็ดพี่น้อง นี่พี่น้อง
น้ำมันเขา
เขาเจ้ามาพากันล้างเห็ดพี่น้อง มาล้างเห็ดปวกพี่น้องมาได้เห็ดปวกตอนแลงพี่น้องก็ฝากพี่น้องนำเนาะ
ไปบัตรมันแม่นบ่
กดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะกดติดตามบ่าวสมมาตรลูก แม่นางสิบสองเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มาเบิ่งเพิ่นชุมนุมกันล้างเห็ดพี่น้องเพิ่นมาล้างเห็ดกันอยู่นี่ ล้างเห็ดเพิ่นได้เห็ดหลายพี่น้อง นี่เป็นปวกพี่น้อง ก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้อง อ่าที่ช่อง YouTube เนาะพี่น้องของลูกแม่นางสิบสองพี่น้องเบิ่งแน่พี่น้อง
มามามาลงมาทั่ว
สงสัยเนาะ
ค่าที่มันขี้ลายอะไรก็ได้
สงสัยพ่อใหญ่อันมาถามเมื่อกี้บ่จัก ย่านพ่อใหญ่แล่นมาถามเมื่อกี้เด้ว่าเอาบ่เฮ็ดน่ะแล้วว่า
นิว
พ่อใหญ่ที่มาถามมันเด้
เพราะว่าระหว่างนะคะ
เออนั่นแหละเอาบ่เฮ็ดเรามาถาม
มาแม่ลูกพ้นมาเลยฮะ
ให้ถือไปกูบัด
สบายดีพี่น้องเพิ่นซื้อหน่อไม้เนาะเพิ่นแบกหน่อไม้
ได้กี่หรอเฮ้ย
มาขายให้พี่น้อง
รอเท่าไหร่ จักโตห้าสิบ
ลอยไปลอยหัดโตโต
ดอกห้าสิบ ซื้อร้อยโตตัวสามสิบอยู่ว่าขายของห้าสิบ
อีป้าให้เลยสี่สิบแล้วยังบ่ขายเลย
ซื้ออะไร
เมื่อวานนี้สี่สิบ
เออสอบขาดนะพอได้ถือมือ